เพจผู้แปล แปลอ่านเองก็ได้ว่า V2 ก็อย่าลืมไปติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ ถึงเวลาลงโทษแกแล้ว เหิม สีหน้าดูดีนี่หายากนะเนี่ย ยิ่งแกทำหน้าแบบนั้นมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งอยากให้แกยอมจำนวนมากเท่านั้น ขอดูหน่อยเถอะเห็นนี่แล้วจะยังนิ่งได้อยู่ไหม กรรไกรยักษ์ชาร์จแมน โอ้ อยู่ๆก็มีกรรไกรโผล่ออกมา นี่คือเวทเฉพาะตัวของฉัน มันทำให้ฉันสามารถเรียกอุปกรณ์ทรมานทุกชนิดออกมาได้ แต่ฉันชอบอันนี้ที่สุดเพราะมันเอาไว้ใช้ตัดไข่ผู้ชายโดยเฉพาะยังไงล่ะ นี่เจ้าโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะทางขาออกมาเลย ฉันจะตัดมันออกมาให้สวยที่สุด ฉันสัญญา ก็นับเป็นรสนิยมที่ไม่เลว แต่โทษทีนะ พอดีว่าข้าไม่ได้มีงานอดิเรกเป็นการชอบโดนตัดไข่ เพราะงั้นคงต้องขอปฏิเสธ พังโซ่ตรวนพลังเวทของฉันได้ด้วยมือเปล่าเนี่ยนะ ฟูฟูฟูฉันละชอบสิ่งมีชีวิตดื้อด้านแบบแกเป็นที่สุด ยิ่งเจอแบบนี้ก็ยิ่งอยากจะตัดออกมาให้ได้ อ่า ร่างกายมันติดติดขัดขัดดูผิดไปหมดนี่ข้าคงแก่แล้วจริงๆสินะ นี่เจ้าอยากจะได้ไข่ข้าอะไรขนาดนั้นพุ่งเข้ามาไม่หยุดเลย อะไรกันอัญเชิญออกมาเพิ่มได้อีกเล่มงั้นหรอ มีช่องว่าง ปะเป็นไปได้ยังไงกันชาร์จแมนของฉันตัดไม่เข้าเนี่ยนะ เฮ้อช่างอ่อนหัดมีความตั้งใจแต่ยังอ่อนหัด ถ้าเจ้ายอมเลียไข่ข้าข้าจะยอมให้เจ้าสัมผัสมันก็ได้เอาไหม ชิ อย่าคิดว่าฉันจะยอมแค่นี้นะ เหล่าทาสของข้าไปทำให้มันยอมสยบซะ เฮ้อ ถึงอุปกรณ์จะพังแล้วแต่แกก็หนีจากพลังเหนือมนุษย์ของทาสฉันไม่ได้หรอก อักมนุษย์ปกติทนท่านั้นได้ไม่ถึงสิบวิหรอกนะ วิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะ อ่า วิเศษไปเลยละช่วยแก้ปวดหลังได้พอดี แต่คราวหลังอย่าเข้าใกล้สัตว์ที่เพิ่งจะตื่นสุ่มสี่สุ่มห้าดีกว่า เพราะเจ้าอาจจะโดนขย่ำโดยไม่รู้ตัว นะนี่มันเกิดอะไรขึ้น คงกำลังสงสัยสินะว่าเมื่อกี้ข้าทำอะไรลงไป ข้าน่ะเกิดมาโดยที่ไม่มีพลังเวทอยู่ในตัว เพราะงั้นสิ่งที่ข้าทำได้ก็มีแค่การฝึกศิลปะการต่อสู้กับร่างกาย เจ้ารู้หรือเปล่าว่าถ้าข้ากดลงไปตรงนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ดึง ทำไมที่อกมันรู้สึกแปลกๆ ศิลปะการต่อสู้สไตล์อันกราเซีย สี่สิบแปด วงแหวนกระดูก นี่คือหนึ่งใน สี่สิบแปด วิชากระดูกของข้าวิชาถอดกระดูก อ่า ทำไมในร่างกายมันรู้สึกร้อนไปหมด รู้สึกเสียวซ่านไปหมดทั้งตัวนี่มันพลังอะไรกันแน่ทะทำไมกัน ทั้งที่เราทำเรื่องน่าอับอายต่อหน้าคนอื่นแบบนี้ ทั้งทั้งที่เรากำลังยืนตกเบ็ดอยู่ต่อหน้าผู้ชายแท้ๆ แต่ว่าเรากลับรู้สึกดีจนหยุดมือไม่ได้เลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ศิลปะการต่อสู้สไตล์อันกราเซีย สี่สิบแปด วงแหวนกระดูก เป็นวิชาที่ใช้จัดการกระดูกข้อต่อ สี่สิบแปด ชิ้นในร่างกาย เป็นเทคนิคลับที่เอาไว้สกัดจุดและมีผลต่อร่างกายโดยตรง จีเซอร์ได้คิดค้นวิชานี้ขึ้นมาเพราะว่าเมื่อก่อนผู้ชายที่อกหักจากผู้หญิงมากๆ เขาจึงคิดได้ในเมื่อขนาดเธอหักอกคนอื่นได้ ผู้ชายอย่างเราก็ต้องหักอกเธอได้เช่นกัน แม่หนูน้อยเอ๋ยถึงแม้ว่าเจ้าจะทำตัวเป็นมาพยศแต่ว่าต่อหน้าข้าเจ้าเป็นเพียงแค่สาวน้อยอ่อนหัดชะฉันจะมาแพ้ผู้ชายตรงนี้ไม่ได้ ฉันต้องไม่รู้สึกดี ฉันต้องไม่รู้สึกดียา พะพวกแกคิดจะทำอะไรกัน ทำไมถึงทำสายตาแบบนั้นใส่เรากัน พวกมันเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ของเราไม่ใช่หรอ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกแกเป็นทาสฉันนะรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่เอ๊ะ นี่ฉันกำลังจะโดนทาสของตัวเองข่มขืนงั้นหรอใจเย็นไอ้หนูข้ารู้ว่าพวกเจ้าคงอดอยากปากแห้งมานานแต่ข้ายังมีเรื่องที่ต้องคุยกับแม่หนูน้อยคนนั้นชะช่วยด้วยโว้ เอางั้นก็ได้ข้าจะเล่นกับพวกเจ้าเองหืมฉลาดไม่เบาเลยนี่กลัวจะโดนข้าหักกระดูกเลยตั้งใจจะเว้นระยะห่างงั้นสินะความคิดพวกเจ้ามันไม่เลวนักหรอกแต่ศัตรูข้าที่ตายไปก็คิดแบบนี้กันสักแสนคนได้ละมั้งต่อหน้าคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริงเช่นข้าจะกลยุทธ์แบบไหนก็ใช้ไม่ได้ผลทั้งนั้นแหละ นี่พวกเจ้ารู้หรือเปล่าว่ากระดูกที่อยู่ในมือข้าคือกระดูกส่วนไหนแล้วถ้าข้าดึงออกมาจากร่างกายของพวกเจ้าแล้วมันจะเป็นยังไง พวกเจ้าจะเสียวจนหยุดไม่อยู่ยิ่งตอนงีๆแบบนี้พวกเจ้าน้ำพุ่งหมดตัวแน่ใน สี่สิบแปด วิชากระดูกกระดูกปะทุทำการดึงฟันของศัตรูออกมาทำให้ความเสียวฟันไหลเข้าไปในสมองอย่างถึงขีดสุดหากคนที่โดนวิชานี้เป็นคนที่กำลังหนีเขาจะควบคุมความเสียวไม่อยู่และจะน้ำแตกจนหมดตัวจีเซอร์คิดค้นวิชานี้ขึ้นมาตอนที่เห็นวานกำลังพ่นน้ำเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำหน้าแบบนั้นสิพวกเจ้าไม่ถึงกับตายหรอกนาไม่รู้จักคำว่าฟ้าเหลืองกันหรือยังไงนี่นายชื่ออะไรโอ้ข้าชื่อจีเซอร์ การถอดกระดูกร่องอกไม่เพียงทำให้ศัตรูอ่อนแอลงท่านจีเซอร์แต่มันยังสามารถกระตุ้นอารมณ์ทางเพศให้กับสตรีที่ยังบริสุทธิ์อยู่อีกด้วยได้โปรดให้ดิฉันเป็นทาสของท่านด้วยเถอะค่ะโดนถอดกระดูกร่องอกออกไปแล้วแถมยังโดนช่วยชีวิตเอาไว้จะสวามิภักดิ์ก็ไม่แปลกละนะตั้งแต่ที่โดนถอดกระดูกออกเธอก็ถูกกำหนดไว้แล้วว่าต้องเป็นของข้าเจ้ามาพูดแบบนี้ตอนที่ข้ากำลังควบคุมเจ้าอยู่ข้าก็รู้สึกผิดกันพอดีแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วข้าขอบีบสักทีคงได้สินะไม่ได้บีบมาเป็นร้อยๆปีแล้วกระดูกร่องอกจะเชื่อมกันใหม่ภายในหนึ่งคืนตอนนี้อยากทำอะไรก็ต้องรีบๆทำก่อนข้าจะบีบแล้วนะท่านจีเซอร์ผมของท่านมันผมของข้าเปลี่ยนกลับเป็นสีขาวงั้นหรอหรือว่าการที่ข้ากลับร่างหนุ่มจะมีเวลาจำกัดข้าต้องรีบแล้วโลกปัจจุบันกำลังยุ่งเหยิงข้าจะต้องรีบแก้ไขมันไม่มีใครควรจะอยู่เหนือกว่าใครผู้ชายและผู้หญิงควรจะอยู่ร่วมกันข้าจะต้องไปอบรมให้ยายเด็กนั่นเข้าใจเอาล่ะตอนนี้ข้ามีเวลาไม่มากแล้วรีบนำข้าไปหาจอมมารเดี๋ยวนี้ชะฉันทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าท่านจอมมารไม่อยู่อีกแล้ว